ยานพาหนะ ยานพาหนะ交通工具ยานพาหนะยานพาหนะ这个是读ยานพาหนะยานพาหนะ交通工具ยานพาหนะยานพาหนะ รถเมล์รถเมล์是公车，这个เมล์它来自英文的 MAIL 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 รถเมล์รถ是车รถเมล์它是公车รถเมล์这个是泰国的รถเมล์รถเมล์公车รถเมล์รถทัวร์รถทัวร์รถ是车ทัวร์ทัวร์来自英文的 TOUR ทัวร์ทัวร์就是浏览รถทัวร์浏览车或是巴士รถทัวร์รถทัวร์รถทัวร์这个是泰国巴士รถทัวร์รถทัวร์泰国巴士它会写在上面，它是从哪里到哪里，就像这个它是从清迈到火星รถทัวร์รถทัวร์泰国รถทัวร์它有空调有冷气，有空调巴士或是冷气车，我们叫做รถปรับอากาศรถปรับอากาศปรับ它是调整，อากาศ是空气，รถปรับอากาศ它就是有空调巴士或是冷气车รถปรับอากาศ如果它是第一等级，车的旁边它会写ปหนึ่งปหนึ่งปหนึ่งป它就是ปรับอากาศรถปรับอากาศรถปรับอากาศหนึ่ง它就是代表ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง它就是第一等级第一等级รถปรับอากาศชั้นหนึ่ง这种车如果它有写ปหนึ่ง它是第一等级的车，车上它会提供水、饮料或是饼干。通常它是比较长途，从曼谷清迈或是从清迈到泰国南部，坐这种车，车上它会有提供水、饮料或是饼干。它有写ปหนึ่ง，我们叫的时候会叫รถปรับอากาศชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง它就是第一等级，第一级ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งรถปรับอากาศชั้นหนึ่งรถปรับอากาศชั้นหนึ่ง或是ปหนึ่งรถปรับอากาศปสองปสองปสอง它就是第二等级，这个是ปสองปสอง它第二等级。如果我们是坐ปสอง的时候，里面可能如果客户多的时候，要有那个站的位置。รถปรับอากาศปสอง它就是ชั้นสองชั้นสอง第二级รถปรับอากาศชั้นสองรถปรับอากาศชั้นสอง车上它只提供一般白开水รถปรับอากาศชั้นสองรถปรับอากาศชั้นสอง或是ปสอง有空调巴士冷气车第二级รถปรับอากาศชั้นสองปสองปสองรถทัวร์รถทัวร์รถทัวร์就是遊览车或是巴士รถทัวร์รถทัวร์เม รถเม รถเม公车เม เมเม เม มอเอเม ลอกาลันรอรอ上面有这个字ทัณฑฆาต我们会念รอกาลันรอกาลัน意思说这个รอ上面它有ทัณฑฆาตรอกาลัน这个我们不发音รอกาลัน这个字它是不发音我们就发เมเมมอเอเมลอกาลันมอเอเมลอกาลัน มอเอเมลอกาลันเม เม รถเม รถเม รถเม公车รถเมทัวร์ทัวร์ ทออัวทัว รอกาลัน ทออัวทัว รอการัน这个รอการัน它也不发音，因为它来自 R 这个 R ทออัวทัวรอการันทออัวทัวรอการันทัว ทัว รถทัวร์遊览车或是巴士รถทัวร์รถทัวร์รถตู้ รถตู้ รถตู้它是面包车รถตู้这个泰国比较流行普遍用的รถตู้รถตู้我们要去哪里它比较方便，一说从哪里到哪里就直接坐，从开始起点到终点。在泰国啊，那个坐รถตู้很方便。รถตู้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 面包车รถตู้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 它是柜子ตู้ตู้这个柜子叫做ตู้ตู้ตออูตูโทตู้ตออูตูโทตู้ตออูตูโทตู้ตู้柜子ตู้รถตู้รถตู้面包车รถตู้รถตู้รถไฟ รถไฟไฟ它是火รถไฟ火车รถไฟ รถไฟ这个是รถไฟ รถไฟ火车รถไฟ รถไฟ รถไฟ火车ฟอไอไฟ ฟอไอไฟ ฟอไอไฟ ไฟ ไฟ是火ไฟ是火ไฟ ไฟฟ้า ไฟฟ้า ไฟฟ้า它是电ฟ้า ฟออาฟ้าโทฟ้าฟออาฟ้าโทฟ้าฟออาฟ้าโทฟ้าฟ้า是天或是蓝色ฟ้าฟ้าไฟฟ้าไฟฟ้า它就是电家里用的电叫做ไฟฟ้าไฟฟ้า รถไฟฟ้า รถไฟฟ้า是捷运รถไฟฟ้า因为捷运它是用电รถไฟฟ้า รถไฟฟ้า捷运รถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้า BTS 泰国捷运รถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้า BTS 泰国捷运它的英文叫做 BTS BTS 所以叫做รถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้าใต้ดินรถไฟฟ้าใต้ดินใต้ดินใต้它是在下面ดิน它是土ใต้ดิน它就是在土的下面รถไฟฟ้าใต้ดินรถไฟฟ้าใต้ดิน泰国地铁 MRT รถไฟฟ้าใต้ดินรถไฟฟ้าใต้ดินรถไฟฟ้าความเร็วสูง รถไฟฟ้าความเร็วสูงความ它放在เร็ว的前面它会让เร็ว变成名词เร็ว它是快速สูง它是高ความเร็วสูงความเร็วสูง它就是快速很高รถไฟฟ้าความเร็วสูง它就是高铁因为高铁的快速它是300公里一小时它就是快速很高快速很高ความเร็วสูงรถไฟฟ้าความเร็วสูงรถไฟฟ้าความเร็วสูง它就是高铁รถสองแถวรถสองแถวสอง它是二แถว它是排รถสองแถว它就是两排座位车这个是泰国很普遍的那个รถสองแถว到处都有因为它的座位它会有两排这一排跟这一排然后如果客户多的时候就可以站在里面或是站在外面这样站的这种叫做รถสองแถวรถสองแถว在泰国到处都有รถสองแถว它有各种有各不同的颜色然后有各不同的大小就看它是在哪个地区或是走多远的如果在曼谷小小的巷子它就是这样的或是巷子大一点就这样的车大台的它可能会路比较远一点10-20公里以上รถสองแถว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  รถสองแถว สอง它是二，แถว它是排，สองแถว它就是两排。เข้าแถวสองแถว เข้าแถว它是排队，สองแถว是两排。เข้า这个เข้า它要发短音，เข้า เข้าแถว เข้าแถว เข้า เข้า它原本它是进，进去哪里哪里叫做เข้า เข้าแถว เข้าแถว它就是排队，สองแถว是两排，เข้าแถวสองแถว เข้าแถวสองแถว排队两排。สอง สอง สอง它是二的意思，สอง สอองอสอง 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 สอง สอง是二，二或是两，สองแถว แถว แถว它是排，一排一排的แถว แอ这个两个小 b 它是发母音 แอ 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 ถอแอวอแถว ถอแอวอแถว แถว แอ跟วอแหวน前面它是 แอ 的母音，后面它是尾子音，后面尾子音它是วอแหวน 我们会发 l l l，然后就把中间的这个字套 l 的音进来，ถอ l แถว ถอ l แถว ถอแอวอแถว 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 แถว它是排แถว รถสองแถว两排座位车รถสองแถว รถสองแถว รถสองแถว รถสองแถว两排座位车รถเครื่อง เครื่อง รถเครื่อง รถเครื่อง เครื่อง它是机器รถเครื่อง它就是机车或是摩托车รถเครื่อง รถเครื่อง这个是รถเครื่อง泰国的รถเครื่อง在泰国有一个我们叫做摩托车计程车เมเครื่องเมเครื่อง这个穿橘色背心这种的，它就是เมเครื่อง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 也是在泰国到处的地方都有，很普遍，全泰国都有เมเครื่อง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 他们都会穿这个橘色的背心，让我们知道它是เมเครื่อง摩托计程车，每个人都有它的站，它的站就是可能会在巷口，它寄送我们的范围，它也有那个固定的价。เมเครื่องเมเครื่องเมเครื่องเครื่อง เครื่องเอือ这个它是发เอืออาเอืออา的เอือเอือคอรอคอรอ它要同时发音คอรอเอืองอเครื่องเอกเครื่อง这个是因为คอรอ它同时发音，所以这个要写在รอเรือ的上面。เครื่องเครื่อง它就是机器คอ รอ เอือ งอ เครื่อง เอก เครื่อง คอ รอ เอือ งอ เครื่อง เอก เครื่อง คอ รอ เอือ งอ เครื่อง เอก เครื่อง เครื่อง รถเครื่อง 它就是机车摩托车 เครื่อง รถเครื่อง รถเครื่อง 机车摩托车 รถเครื่อง รถเครื่อง 飞机叫เครื่องบิน เครื่องบิน บิน是飞 เครื่องบิน 机器在天空飞，它就是เครื่องบิน เครื่องบิน 它就是飞机 เครื่องบิน เครื่องบิน บอ อิ นอ บิน บอ อิ นอ บิน บิน就是飞 บิน บอ อิ นอ บิน บิน是飞 บิน เครื่องบิน เครื่องบิน 飞机 เครื่องบิน 飞机 ยานพาหนะ 这个ห它要读หะ ยานพาหนะ ยานพาหนะ 交通工具 รถเมล์ รถเมล์ 公车 รถทัวร์ รถทัวร์ 遊覽車或是巴士 รถทัวร์ รถทัวร์ รถตู้ รถตู้ 面包车 รถไฟ รถไฟ 火车 รถไฟฟ้า รถไฟฟ้า 捷运 รถสองแถว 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 两排座位车 รถเครื่อง รถเครื่อง 机车 รถเครื่อง 机车 ต้อง ต้อง它是需要必要 ต้อง它是发อ的音 ต้อง ต้อง ตอ องอ ตอง โท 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 ต้อง ต้อง是需要 อย่างอื่น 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 อื่น是其他 อย่างอื่น 其他 อย่าง อย่าง它是样子的样子或是种类 อย่าง อย่าง อย อย 它是อ不发音 ยอยักษ์要读中子音 อย อางอ ยาง เอก อย่าง อย อางอ ยาง เอก อย่าง อย อางอ ยาง เอก อย่าง อย่าง的样子 อย่าง อื่น อื่น它是其他 อื่น อ อือ นอ อืน เอก อื่น อ อือ อือ它会有อือ跟ออ่าง อือ跟ออ่าง อ อือ อือ有尾子音的时候，它会把 อ取消掉。 อ อือ น อืน อืน เอก อื่น อือ有尾子音时，它会把 ออ่าง取消掉，然后加尾子音进来。 อ อือ น อืน เอก อื่น อ อือ น อืน เอก อื่น อื่น อย่างอื่น อย่างอื่น 其他 อย่างอื่น หรือ หรือ 它是或 หรือ หอ ลอ หอ ลอ หอ不发音 ลอ 要读高音 หอ รอ อือ หรือ หอ รอ อือ หรือ หอ รอ อือ หรือ หรือ 它是或 หรือ เอกมัย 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 它是东巴士站 อีคาไม เอกมัย เอกมัย 它会往泰国东部，就像พัทยา 罗勇那一带 เอกมัย เอกมัย 如果要往泰国东部พัทยา 罗勇的，通常要到เอกมัย这个地方坐车。เอกมัย 这个是泰国เอกมัย的捷运站。เอกมัย เอกมัย เอกมัย 这个也是เอกมัย เอกมัย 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 อ เอกอ เอก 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 มอ อะ ยอ ไม มอ อะ ยอ ไม มอ อะ ยอ ไม เอก跟ไม念在一起的时候 เอกมัย เอก跟ไม念在一起的时候 กอไก่这个它会再一次加อะ的音进来 เอกะ เอกะ ไม เอกะ ไม เอกะ ไม เอก 这个它是先读เอก，然后กอ要再读一个อะ กะ เอกะมัย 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 这个是泰国捷运或是地铁的路线，这个叫รถไฟฟ้า BTS 的路线，รถไฟฟ้า BTS 这个也是รถไฟฟ้า BTS 的路线。这一条它是รถไฟฟ้าใต้ดิน รถไฟฟ้าใต้ดิน的路线。这个泰国机场捷运我们叫做 Airport Link Airport Link Airport Link。红色这条它就是泰国机场捷运。
这一条就是รถไฟฟ้า BTS 的路线，这一条是รถไฟฟ้าใต้ดิน的路线。我们通常坐 BTS 的时候要在这边转车 สยาม สยาม 可以到四面佛在这边，然后到นานา 这个叫อโศก อโศก这一站可以换。如果要从รถไฟฟ้า BTS 换成รถไฟฟ้าใต้ดิน就要在อโศก这边换车。如果到เอกมัย เอกมัย在这边，เอกมัย เอกมัย พัทยา พัทยา ปาตายา ปาตายา พัทยา พัทยา 这个是泰国พัทยา พัทยา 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 ปาตายา ปาตายา พัทยา พัทยา
บทสนทนา บทสนทนา
ฉันจะไปพัทยา ฉันจะไปพัทยาค่ะ ฉันจะไปพัทยาค่ะ 我要去芭达雅。ฉันจะไปพัทยาค่ะ ฉันจะไปพัทยาค่ะ ผมต้อง 我是要 ผมต้อง นั่งรถอะไร นั่งรถอะไร นั่งรถ是坐车 อะไร是什么 ผมต้องนั่งรถอะไร 我是要坐什么车 ไปพัทยาครับ 去芭达雅 ไป是去 พัทยา是芭达雅 ไปพัทยาครับ ผมต้องนั่งรถอะไร ไปพัทยาครับ ผมต้องนั่งรถอะไร 我是要坐什么车 ไปพัทยาครับ 去芭达雅 ผมต้องนั่งรถอะไร ไปพัทยาครับ ผมต้องนั่งรถอะไร ไปพัทยาครับ 我是要坐什么车去芭达雅呢 ผมต้องนั่งรถอะไร ไปพัทยาครับ คุณนั่งรถทัวร์ 您坐巴士或是游览车 คุณนั่งรถทัวร์ไปได้ค่ะ ไป是去 ได้是可以 ไปได้ 可以去 คุณนั่งรถทัวร์ไปได้ค่ะ คุณนั่งรถทัวร์ไปได้ค่ะ 您可以坐巴士或是游览车去 คุณนั่งรถทัวร์ไปได้ค่ะ คุณนั่งรถทัวร์ไปได้ค่ะ 你可以坐巴士车去 คุณนั่งรถทัวร์ไปได้ค่ะ นั่งรถอย่างอื่น นั่งรถ是坐车 อย่างอื่น是其他 นั่งรถอย่างอื่น 坐其他车 ไปได้ไหมครับ ไป是去 ได้ไหม 可以吗 ไปได้ไหม 可以去吗 ไปได้ไหมครับ นั่งรถอย่างอื่น 坐其他车 ไปได้ไหมครับ 可以去吗 นั่งรถอย่างอื่นไปได้ไหมครับ นั่งรถอย่างอื่นไปได้ไหมครับ 可以坐其他车去吗 นั่งรถอย่างอื่นไปได้ไหมครับ นั่งรถตู้ นั่งรถตู้ 坐面包车 หรือรถไฟ หรือ它是或 รถไฟ是火车 นั่งรถตู้หรือรถไฟ นั่งรถตู้หรือรถไฟ 坐面包车或是火车นั่งรถตู้หรือรถไฟ นั่งรถตู้หรือรถไฟ ไปก็ได้ค่ะ ไป是去ก็ได้也可以即可ไปก็ได้去即可นั่งรถตู้หรือรถไฟไปก็ได้ค่ะ坐面包车或火车去即可นั่งรถตู้หรือรถไฟไปก็ได้ค่ะต้องไปต้องไป是要去ต้องไปขึ้นรถตู้ขึ้นรถตู้上面包车ต้องไปขึ้นรถตู้ต้องไปขึ้นรถตู้ที่เอกมัยนะคะเอกมัย它是地方在这边它要加ที่进来ที่เอกมัย就是在อีขาไมที่เอกมัยนะคะนะคะ它是讲话会让我们语气比较委婉ที่เอกมัยนะคะที่เอกมัยนะคะ在อีขาวันที่เอกมัยนะคะต้องไปขึ้นรถตู้是要去上面包车ต้องไปขึ้นรถตู้ที่เอกมัยนะคะต้องไปขึ้นรถตู้ที่เอกมัยนะคะ是要到อีขาไม่เอกมัย上面包车ต้องไปขึ้นรถตู้ที่เอกมัยนะคะต้องไปขึ้นรถตู้ที่เอกมัยนะคะขึ้นรถตู้跟地方我们可以换ต้องไปนั่งรถไฟฟ้านั่งรถไฟฟ้า坐捷运ที่ไทเป在台北ต้องไปนั่งรถไฟฟ้าที่ไทเปค่ะต้องไปนั่งรถไฟฟ้าที่ไทเปค่ะนั่งรถไฟฟ้า坐捷运车ที่ไทเป在台北ต้องไปนั่งรถไฟฟ้าที่ไทเปค่ะ是要到台北坐捷运ต้องไป是要去ต้องไปนั่งรถไฟฟ้า坐捷运ต้องไปนั่งรถไฟฟ้า是要去坐捷运ที่ไทเปค่ะที่ไทเปค่ะต้องไปนั่งรถไฟฟ้าที่ไทเปค่ะ是要到台北坐捷运ต้องไปนั่งรถไฟฟ้าที่ไทเปค่ะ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 ต้องนั่งรถไฟฟ้าต้องนั่งรถไฟฟ้า และไปต่อรถเมล์ค่ะ ต้องนั่งรถไฟฟ้า และไปต่อรถเมล์ค่ะ 需要坐捷运和转坐公车ต้องนั่งรถไฟฟ้า需要坐捷运ต้องนั่งรถไฟฟ้า และไปต่อรถเมล์ค่ะ และ它是和ไปต่อ去转รถเมล์公车ค่ะ รถเมล์ค่ะ รถเมล์是公车และไปต่อรถเมล์ค่ะ และไปต่อรถเมล์ค่ะ和去转坐公车และไปต่อรถเมล์ค่ะ และไปต่อรถเมล์ค่ะ และไปต่อรถเมล์ค่ะ และไปต่อรถเมล์ค่ะ和去转坐公车และไปต่อรถเมล์ค่ะ และไปต่อรถเมล์ค่ะ ต้องนั่งรถไฟฟ้า ต้องนั่งรถไฟฟ้า และไปต่อรถเมล์ค่ะ และไปต่อรถเมล์ค่ะ需要坐捷运和转坐公车ต้องนั่งรถไฟฟ้า และไปต่อรถเมล์ค่ะ ต้องนั่งรถไฟฟ้า และไปต่อรถเมล์ค่ะ ต้องนั่งรถไฟฟ้า และไปต่อรถเมล์ค่ะ